สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเสร็จภารกิจแล้วนะครับเสร็จ งานเรื่องของ work from home อะไรเรียบร้อยเสร็จทุกอย่างนะครับก็มีเวลาว่างอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วนะนะครับมีเวลาน้อยนะครับก็จะมาตกปลาที่คลองรังสิตหน้าบ้านดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วจะทำอะไรกินกันบ้างนะครับก็คลิปนี้ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วเพราะว่ารีบนะเวลามีน้อยเลยรีบลงเบ็ดไปก่อนนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นประมาณนี้ในการมาตกปลาคลองรังสิตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม อ่ะสำหรับเหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นเหยื่อ สูตรสองรสดี นะครับที่ผมผสมไปแล้วนะครับมันเหลืออยู่นะครับมันเหลืออยู่ก็เลยเอามาใช้ที่นี่เลยนะครับเพราะว่าเวลามีน้อยอย่างที่บอกนะเหยื่อมันเหลือด้วยเวลามีน้อยด้วยก็ถึงก็ปั้นตกได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาตามชมผลงานกันครับ ตัวแรกมาแล้ว อ่ะอย่างรวดเร็วเลยนะครับลงเบ็ดไปไม่ถึงห้านาที ตัวแรกมาแล้วเป็นสวายน้อยอ่าโดยประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นับหนึ่งไว้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมอ่ะโอเคครับ อ่าตัวที่สองมาแล้วนะครับเป็นปลาตะเพียนนี่นี่เจ๋งเลยนี่สุดยอดสุดยอด อ่ะมันดึงคันกระตุกเลยนะแต่วัดไม่ติดนะครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมปั้นเหนียวเลยนะเพราะน้ำค่อนข้างไหลแรงนะครับคลองรังสิตวันนี้นะครับก็เดี๋ยวโยนต่อเลย <laughs> กินอีกครับกินอีกแล้วนะ มันกินหลายคันมากเลยนะผมอยากให้เพื่อนๆดูจริงๆเลยเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูดีๆนะ มันกินทุกคันเลยอ่ะ อืมเห็นไหม อืมเห็นไหม อันนี้ มาอีกแล้วได้ สูตรสองรสดีงานปลาเกร็ดนะครับปลาหนังก็กินนะนี่เป็นไง อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆดูนะตกแป๊บเดียวเอง แสงเริ่มหมดแล้ว <laughs> นะมีเวลาน้อยจริงๆเห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยจะมืดแล้วเดี๋ยวผมนั่งต่ออีกสักพักหนึ่งเนาะนะครับเราก็คิดว่าน่าจะได้วัตถุดิบแล้วล่ะวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวตามชมต่อนะว่าเป็นยังไงบ้าง เอากินแล้วกินแล้ว ไม่อยู่ ตัวนี้ยังไม่ปลดเลยกินอีกแล้ว อ่ะสุดยอดเลยครับผมนี่ <laughs> ตัวเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี้นะตัวเมื่อกี้นะ ปลามันกินแล้วเบ็ดมีสองตัวนะมันเลยไปเกี่ยวถุงเกี่ยวขยะอะไรผมก็ดึงมาไม่เดี๋ยวเลยต้องมือสาวนะครับเพราะมันหนักมากนะครับก็ได้มาตัวหนึ่งเสร็จนะเอามายื่นให้เพื่อนๆดูเสร็จตัวนี้กินอีกนะครับสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวรีบทำเวลาเดี๋ยวเวลาหมดครับผม อ่ะกินกันแล้วครับเพื่อนๆ เป็นลูกปลาสวายนะแต่ขังรวมไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานรวมกันนะครับตอนนี้ปั้นเหยื่อไม่ทันแล้วนะ <laughs> สุดยอดอ่ะเดี๋ยวปั้นเหยื่อก่อนนะครับผม อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆก็ผ่านไปสักประมาณ อ่ารวมๆ ครึ่งชั่วโมงกว่านะครับก็แสงเริ่มน้อยแล้วตอนนี้ผลงานดีมากๆนะ เออว่าจะมาตกปลาหาทำกับข้าวกินได้กินจริงๆด้วยวันนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่าเมนูอะไรเดี๋ยวไปตามชมก่อนเวลายังเหลืออยู่นะครับจะดูซิว่าเราจะได้ปลาอะไรเพิ่มอีกไหม นะครับกินจนปั้นไม่ทันเลยคิดดูดิ <laughs> สุดยอด ฝากไว้ด้วยนะสุดสองแล้วดี อ่าปลาเกต งานปลาเกตเลยนะครับปลาหนังก็กินนะเห็นไหมสวายก็กินเลยนะครับผมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่เน้นปลาเกต อ่าไม้หนึ่งนะครับสงสัยวันนี้โดนตะเพียนลุมแน่เลยตะเพียนเยอะมากนะครับผมสุดยอด กินแล้วกินแล้ว หมายแล้วนะครับสุดสองรถดีที่ไหนมีตัวเป็นโดนนี่ ซักเกอร์ตัวเบลเลอร์เลย โอเคเดี๋ยวรีบทำเวลาก่อนนะครับผม อ่าเป็นลูกสวายมาอีกหนึ่งนะครับผมนี่สุดยอด สวายก็ชอบนะเหยื่อสูตรนี้นี่ ตัวนี้สู้ด้วยสู้ด้วยซักเกอร์แน่นอนตัวนี้ สู้ด้วยซักเกอร์แน่นอนตัวนี้ อ่ะนะครับเพื่อนๆยังใหญ่ใหญ่กระตูเมื่อกี้ <laughs> ดู พลาดไม่ได้เลยครับซักเกอร์นะครับแม่นะครับโอเคเดี๋ยวรีบทำเวลาก่อนเดี๋ยวมืดนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆก็ ประมาณหกโมงแล้วนะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดดีกว่าแสงหมดแล้วเดี๋ยวถ่ายยากแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินดีกว่านะครับพอแล้วพอแล้ววันนี้เดี๋ยวไปดูผลงานกัน ผลงานวันนี้อ่าดูซิกับข้าวเราจะได้ไหมมาดูกันเลยนี่ นี่ นี่เป็นประมาณนี้ประมาณนี้ อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดูให้ดูให้ที่บ้านอีกทีแล้วกันเนาะประมาณนี้ก่อน เก็บของก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวมืด อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ กลับบ้านดีกว่าเก็บของเสร็จแล้วนะครับลากันด้วยบรรยากาศยามเย็นนะครับก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีดูผลงานรวมกัน นี่เลยนี่โดดเด่นเป็นสง่ามาเลยครับปลาซักเกอร์สองตัวอ้วนๆเลย <laughs> นะครับยังไม่รู้จะทำอะไรกินนะเดี๋ยวเอาไปทิ้งแถวบ้านนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวคนแถวบ้านเอาหรือเปล่านะครับแล้วก็ นี่เลย ผลงานเราเดี๋ยวให้ดู อ่ะผลงานเรานะครับก็นี่ ตะเพียน ตะเพียนห้าตัวสวายสามตัว นะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปกินหมดนะเพราะว่า <coughs> บอกแล้วนะครับวันนี้มาตกปลาทำอาหารนะครับตกปลาเอาหากับข้าวนะพูดง่ายๆนะครับแล้วช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยเพื่อนๆก็ทราบนะนะครับประหยัดได้เป็นดีนะครับขออนุญาตแล้วกันไม่ดราม่าแล้วกันนะครับผมโอเคครับผม อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆได้มาแล้วสองเมนูเลยวันนี้ไปตกปลาแค่ชั่วโมงเดียวได้มาสองเมนูเลยนะครับเมนูแรกนี่นำเสนอเลย ปลาตะเพียนทอดผัดกะเพราอ่าปลาตะเพียนทอดทั่วไปเรากินก็เบื่อละนี่ผัดกะเพราปรุงรสเพิ่มขึ้นนะครับให้มีรสชาติเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็อร่อยแน่นอนรับประกันเพราะว่าทอดปลาตะเพียนกรอบๆแล้วมันมีปรุงให้มีรสชาตินะจัดจ้านนิดนึงแล้วก็อีกเมนูนึง นี่ ปลาสวายตัวเล็กนะครับก็เราใช้ประโยชน์คุ้มค่านะผมบอกเลยนะก็คือเอามาทอดก่อนแล้วทำผัดชา นะครับก็ เพิ่มรสชาติเข้าไปนะครับที่คือต้องบอกงี้ที่บ้านผมกินอาหารรสจัดกันอยู่แล้วนะผมกินอาหารรสจัดกันแล้วก็ลูกๆก็กินได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เมนูพวกนี้ รสชาติจะเป็นอย่างนี้แหละประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเริ่มชิมเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมมามองลุย เราชิมคนละอย่างเราชิมคนละอย่าง เดี๋ยวพ่อชิมปลาสวายหมอกชิมผัดกะเพราดู
ผมชิมข้าว
ชิมข้าวเฮ้
ชิมไงชิม
ชิมดูได้เป็นไงบ้าง
อ่ะ อืม อืมได้
อ่ะอันนี้เป็นปลาสวายผัดฉ่านะครับผมสวายป๊อกนะตัวนิดเดียวเองแต่ว่าคือชั่วโมงนี้ผมบอกเลยประหยัดค่าข้าวได้ประหยัดก่อนเลยนะครับมีอะไรกินก็กินไปก่อนนะเดี๋ยวไปซีเรียสนะครับไม่ดราม่านะ อืมปลาสวายทอดมากรอบๆกรอบนอกนุ่มใน แล้วไปปนกับเครื่องผัดฉ่า เค็มๆเผ็ดๆจัดๆร้อนๆอืมสุดยอด
ร้อน
อร่อยอร่อยอร่อย ผัดกะเพราเป็นไงลูก
ๆก็
เป็นไงเป็นไง ไหนว่าไป
อร่อย
รสชาติเป็นไงไหนลองอธิบายหน่อยดิ
อ่า
texture มันเป็นยังไงบ้าง
กรอบมันกรอบแล้วก็ปลามันจะเค็มแล้วพอเจอผัดกะเพราก็เผ็ดก็อร่อย
กรอบ อืมอ่ะเดี๋ยวลองชิมปลาสวายพ่อหน่อย
ครับผม
ปลาสวายผัดฉ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็จะชิมปลาตะเพียนผัดกะเพรา
อร่อย
ชิ้นเล็กไป
อร่อย
เอาชิ้นเล็กๆก่อน
ครับ
นี่ปลาตะเพียนนี่เราทอดกับกรอบไปนะ ทอดกับกรอบไป อืม
อื้อหือ
อืมอร่อยอร่อย อืม อืมแต่ออกเค็มไปนิดนึงหอยหนักมืออืมไม่เป็นไร กินกับข้าวพอดีอันเนี้ยกับแกล้มโคตรอร่อยบอกเลย <laughs> สุดยอดโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปที่อาจจะมีความยาวไม่มากนะเพราะว่าไปตกปลามาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับก็ หมายที่ไปตกปลาก็คลองรังสิตใกล้ๆฟิวเจอร์นี่แหละไม่ไกลมากไม่ห่างจากบ้านผมมากเท่าไหร่นะครับก็ ใช้เวลาตกไม่นานด้วยแค่ชั่วโมงกว่าๆประมาณชั่วโมงนึงแหละตกจริงๆชั่วโมงเดียวเองเพราะว่ากว่าผมจะเซ็ตของเตรียมของอะไรอีก นะครับใช้เวลาแค่ประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับแล้วได้ปลามานะครับแล้วก็เอามาทำกับข้าวด้วยสุดยอดมากๆนะครับคลองรังสิตหมายที่ผมไปต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า บางช่วงอ่ะน้ำมันเสียปลามันจะไม่มีเพราะงั้นเพื่อนๆที่มาตกแล้วไม่ได้ปลาก็ไม่ต้องตกใจนะครับแต่ว่าบางช่วงเนี่ย <coughs> แต่ว่าบางช่วงเนี่ย น้ำเขาดีอย่างวันนี้ที่ผมไปเนี่ยน้ำดีน้ำดีเพราะว่าต้นทางของคลองรังสิตนะครับก็คือเขาเปิดประตูทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้ามาจะสังเกตเพื่อนๆจะสังเกตเห็นสีของน้ำเนี่ยสีจะเป็นเหมือนแม่น้ำเลยเนี่ยอย่างเงี้ยคือน้ำดีแน่พอน้ำพาเข้ามาน้ำไหลเข้ามาในคลองรังสิตปุ๊บเนี่ย ปลาธรรมชาติเนี่ยครับเขาก็จะตามเข้ามาด้วยเพราะงั้นปลาพวกนี้จริงๆนะผมว่านะเผลอๆเป็นปลาแม่น้ำด้วยซ้ำเนี่ยจริงๆผมบอกเลยนะครับเพราะงั้น รสชาติปลาก็จะค่อนข้างดีแล้วก็จะมีปลาให้เราตกด้วยเพราะงั้นตกปลาคลองรังสิตต้องสังเกตทั้งนิดนึงนะครับแต่นี่มันอยู่หน้าบ้านผมไงขับรถผ่านทุกวันเพราะงั้นผมจะคอยดูอยู่แล้วล่ะถ้าช่วงไหนดีก็คือ ผมก็ไปตกได้นะครับแต่ส่วนเพื่อนๆถ้าเกิดจะมาก็ลองเช็คข่าวกับเพื่อนๆที่อยู่แถวๆนี้ดูแล้วกัน ดูตามโพสต์ Facebook ก็ได้เพราะว่าเพื่อนๆโพสต์ลง Facebook กันเยอะนะว่าเฮ้ยช่วงนี้ตกปลาแถวคลองสองคลองสามคลองสี่คลองห้า อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าน้ำมันดีมันจะมีปลากินเหยื่อนะครับประมาณนี้แล้วกันอ่ะผมให้ข้อมูลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็ ไปตกปลามามาทำกับข้าวกินประหยัดค่ากับข้าวไปได้กับข้าวสองอย่างด้วยนะครับแล้วก็กินกันได้ตั้งหลายคนนะครับข้าวค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับสนุกด้วยนะครับทำให้กินด้วยนะครับอาจจะได้ไอเดียทำกับข้าวด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอ้โหนี่ใส่ยับเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนดีกว่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบายขวา เฝ้า ขวาที โอเคครับ